เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผม เดี๋ยวเรามาขุดคลองกันต่อนะผมเมื่อกี้เห็นไหมครับผมเอฟเฟกต์รูปรถไถ <laughs> ก็คือห้ามเอารถไถมาเลยครับผมนะเดี๋ยวผมเอารถไถเข้าบ้านกันดีกว่าเอาเข้าไปอย่าเอามาใกล้ครับผมอย่าเอามาใกล้นะ ห้ามเด็ดขาดนะรถไถมาปุ๊บนี่ภารกิจ reset เลยนะผมโอ้โห เริ่มทำใหม่ เดี๋ยวทำเสร็จก่อนค่อยเอารถไถเข้ามา นะผมห้ามเอารถไถทุกชนิดครับผมรถอะไรที่มันไถได้ครับผมห้ามนะผมรถตักก็ไม่ได้ครับผมรถตักก็ไม่ได้นะ ห้ามเด็ดขาดนะผมโอเคผมเราก็ขุดคลองไปเรื่อยๆครับผมนะครับ ชิวๆสบายๆครับผมนะครับ โอเคก็ทั้งคลิปก็อาจจะมีแต่แบบนี้นิดนึงครับผมนะทั้งคลิปก็อาจจะมีแต่แบบนี้นะครับผมใครเบื่อก็ไม่เป็นไรครับผมนะครับ ใครเบื่อก็ไม่เป็นไรครับผมใครไม่เบื่อก็ดูกันไปเพลินๆครับผมดูกันไปเพลินๆนะครับ ว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว ได้คอมเหมือนค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยเล่นเกมคอมนะครับเดี๋ยวค่อยเล่นเกมคอมมันจะมีอะไรทำอีกเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ชื่อโอเคผมไปครับผมยาวไปครับผม ขุดมาเรื่อยๆครับผมนะครับขุดมาเรื่อยๆโอเค โอเคชื่อโอเค ไปผมไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผม ชื่อโอเคครับดึงมา โอ้โหดึงมาดิลูกพี่โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ย โอ้โห <laughs> ขุดยากชิบหายไปเดี๋ยวเราเดินทางไปอีกครับผม โอเค แป๊บตึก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 ใกล้จบแล้วผมใกล้จบแล้วนะผมใกล้จะเสร็จแล้วผมอีกประมาณ2คลิปมั้งนะผมคลิปเดียวน่าจะไม่จบหรอกฟ้า ชื่อโอเคผมจ้วงมาเรื่อยๆผมนะครับโอ้โหมันดีเหมือนกันเล่นไปเล่นมาผมรู้สึกมันๆเพลินๆไงไม่รู้อ่ะ นะผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปเกลี่ยดินด้านบนด้วยครับผมขึ้นไปด้านบนด้วยนะเดี๋ยวจะไปเกลี่ยดินด้านบนด้วยนะครับ รู้สึกว่าดินแข็งครับผมนะครับปึ๊บ โอเค นะผมโอเคไปเรื่อยๆผมนะครับยาวไป ชิวๆเพลินๆครับผมนะชิวๆเพลินๆ ชิวโอเคดึงมาผม หน้าสั่นเลยผมนะ เจอดินแข็งแต่ละทีนี่หน้าสั่นเลยผมสะเทือนครับแรกๆเลย แต่ว่าเราดูอย่างนี้เหมือนมันไม่สั่นครับผมแต่ของจริงนี่สั่นมากครับ หมายถึงแมคโครของจริงนะมันสั่นมากเลยครับผม นะครับแต่ในเกมนี้มันไม่สั่นครับผมนะปึ๊บโอเค ครับไปเรื่อยๆครับผมนะถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ไฟ โอเคผมปึ๊บโอเคดึงมาผมปึ๊บนี่ผมตึกนะยาวไปผมยาวไป แฟบ นะผมชื่อจ้วงมาผมจ้วงมาฟ้าโอเคนะครับผม เนี่ยไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะ บุงกีกี่คิวก็ไม่รู้นะบุงกีกี่คิวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคโอเคโอเค นะผมยาวไปผมยาวไปนะ เนี่ยโอ้โหยืดอาร์มออกยืดอาร์มออกนี่ผม โอเค ชื่อโอ้โห ลุงแกเนี่ยหาข้าวหาปลามาให้กินไหมเนี่ยลุงเนี่ยฮะลุง หาข้าวหาปลามาให้กินไหมเนี่ย <laughs> ล้อเล่นครับผมลุงแกหามาอยู่ครับผมล้อเล่นล้อเล่นนะปึ๊บโอเค ตึ๊กโอเคผมใกล้เสร็จแล้วผมใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำตรงนี้ขุดตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปจัดการด้านบนนะครับผมนะครับ ก็โยนดินอีกยาวไกลแล้วผมโยนดินอีกเยอะพอสมควรแหละ เอาโยนดินอีกเยอะพอสมควรนะผมทำไมมันขุดไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมขุดไม่ได้ โอเคโยนดินอีกเยอะแล้วผมนะครับ เยอะพอสมควรเลยแหละว้าว ชื่อปุ๊มนะผมดึงว่า โอ้โหอะไรวะ อะไรของพี่แกครับเนี่ย โอเคลงมาผมปึ๊บนะครับ โอ้โหปึ๊บโอเค ดินนี่เยอะมากดูกอง มาเริ่มเทิมเลยนะ <laughs> โอ้โห ดินนี่เยอะสุดๆครับผมนะครับโอเคครับผมไปเรื่อยๆครับผม โอเคขุดมาเรื่อยๆแล้วผมขุดมาเรื่อยๆนะครับเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผมนะครับก็ดูวันละ20นาทีครับผมนะครับ ดูวันละ20นาทีนะครับผม ไฟชื่อปุ๊บนี่ผมใครไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมนะโปรเจกต์แบบนี้ผม โอ้โหมันเป็นโปรเจกต์ที่ทำแล้วสนุกครับผมนะได้ชมฝีมือตัวเองด้วยครับผมนะครับ ชื่อนี่ผมโอเคปั๊บนี่ครับผม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ โอเคยืดออกไปผมยืดกลับมา ปั๊บนี่ผมดึงเข้ามาโอเคอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละปึ๊บโอเคโอเค ชิวๆเพลินๆครับผมนะชิวๆสบายๆครับผมนะครับสบายๆชิวๆนะครับผม โอเค จืดดึงขึ้นมาผมแวดนี่ ครับโอเค จดจวดผมจดจวดนะผมจดจวดนะ เนี่ยผม อ๋อตรงไหนไม่เท่ากันก็เกลี่ยๆมันเท่ากันนะผมนะ เกลี่ยๆมันเท่ากันนะปื้อโอเคถอยลึกๆๆๆโอเค ถอยนิดนึงครับผมนะถอยนิดนึงไม่ต้องถอยเยอะครับผม โอ้โหเอาซะบุ้งเอาซะอะไรวะ <laughs> เอาซะรถลอยเลยครับผมเนี่ยขุดดินแข็งเอาซะรถลอยแล้วเอาตูดติดครับผมเอาโห ตอนนี้คือซวยแล้วผมนะ ซวยแล้วครับตูดติดครับผม อ๋อเราขุดมาถึงประมาณเอ้าดินหกโอ้โห ขุดมาถึงประมาณอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะผมประมาณอีกสักนิดนึงคืออะไรวะ ขุดมาอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะผมปั๊บเดี๋ยวขุดเดี๋ยวดูก่อนว่าถึงไหนดี นะครับผมเอาอีกสักนิดนึงครับผมขุดอีกสักนิดนึงครับ โอ้นึกว่าจะ2คลิปเสร็จมันคลิปเดียวเลยนี่หว่ามันก็ขุดไม่เยอะสักเท่าไหร่นะเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป เกลี่ยดินด้านบนกันครับผมนะเกลี่ยดินด้านบนกันนะครับก็กระจายดินไปครับผมปั๊บ โอเคครับผมปึ๊บเอาถึงประมาณเท่านี้แหละถึงประมาณเท่านี้แหละนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราจะ ตกแต่งฝั่งนี้กันนะครับผมตกแต่งฝั่งนี้กันนะครับ โอเคถอย โอเคดูทางก่อน ชื่อดึงฝั่งนู้นมาอยู่ครับผมดึงฝั่งนู้นมาโอ้โห โอเคโอ้โหเดินยากเหมือนกันนะเนี่ย ลำบากลำบน โอเคประมาณนี้ผมปึ๊บนะครับ โอเคผมจะทำตรงนี้มันเสมอกันนะผมทำตรงนี้มันเสมอกันนะครับให้มันเป็น slope สวยๆนะผม โอเค โอเคนั่นแหละอย่างนั้นแหละ นะครับผมปื้อโอเค มันก็อาจจะไม่สวยแบบว่า 100% นะผมก็ทำให้ดีที่สุดนะผมทำให้ดีที่สุดนะครับปื๊บโอเค ตรงไหนขาดตรงไหนเกินก็ค่อยว่ากันนะผมนะครับ อะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับปื๊บโอ้เดี๋ยวอยู่ไกลยังวะ โอเค นี่ผมก็แต่งๆไปเรื่อยๆผมนะครับ อ๋อ เอาตรงนี้ออกสักนิดนึงครับผมเอาตรงนี้ออกสักนิดนึงนะครับนี่เราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เพลินดีแล้วเหลือเกินเนาะ เอาตรงนี้ออกสักนิดนึงครับผมปื้อให้มันเท่าๆกันนะครับปื้อโอเคดึงกลับมาโอเค อย่าตกนะเพื่อนอย่าตกอย่าตก ถอยแต่แม่เอา ถอยเอาโอ้โห ดูมันไม่ถอยอึบเอาถอย เอาทำไมมันไม่ถอยอ่ะโอ้โหกดถอยแล้วไม่ถอยนี่มันคืออะไรนี่ กดถอยไม่ถอยมันคืออะไรครับ พี่โอ้โห กดถอยแต่ไม่ถอยนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ โอเคผมประมาณเท่านี้ผมประมาณเท่านี้นะครับโอเค ผมประมาณนี้ผมประมาณนี้นะปื้อโอเค ชื่อเนี่ยผมประมาณนี้ผมอ๋ออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ปึ๊บโอเคอย่างนั้นแหละ ชื่อโอเคเดี๋ยวเราจะโยนดินไปฝั่งนู้นนะผมในคลิปหน้าแล้วกันนะ ผมเดี๋ยวเราจะโยนดินไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเอาดินตรงนี้ออกก่อนแล้วกัน โอเค ผมปึ๊บนี่อย่างนั้นแหละ ชื่อมันตรงนี้นะไหนดูดิ น่าจะโอเคแล้วนะน่าจะโอเคแล้วแหละได้ประมาณนี้ก็เอาเท่านี้แหละ นะผมเพราะว่ามันยืนรถตรงไม่ได้ครับผมนะยืนรถตรงไม่ได้นะครับชื่อโอเคว่า นี่โอเคเดี๋ยวตักโรยๆนิดนึงนะตักโรยๆนิดนึงถมร่องนิดนึงทำทางนิดนึงครับผมให้มันดีๆนิดนึงครับ ก็คือห้ามเอารถไถเข้ามาเลยผมนะ มันจะขี้เหร่ยังไงก็ช่างครับผมห้ามเอารถไถเข้ามาเลยนะครับ ครับผม จะขี้เหร่จะยังไงก็ช่างครับผม <laughs> อย่าเอารถไถเข้ามาเด็ดขาดครับโอ้โห นะครับผมเกียร์ไปนะผมคลองก็ถึงประมาณนั้นแหละครับผมนะ คือคลองนี้ขุดง่ายครับผมนะคลองแบบนี้ขุดง่ายครับไม่เหมือนเป็น ไอ้นั่น ถ้าเป็นโค้งมันจะขุดยากนะคลองแบบนี้ขุดง่ายครับนี่ดูดิ เป็นพีระมิดสามเหลี่ยมอย่างสวยนะผมนี่แล้วก็เดี๋ยวมาเกลี่ยดินฝั่งด้านข้างเราออกอีกนะผมนะครับผม สำหรับคลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมนะตรงนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าค่อย ขึ้นกองดินแล้วก็มาเกลี่ยดินครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ